เมื่อกี้กดผิดครับโอ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาตอนใกล้จะเสร็จนี่แหละตอนซองเอา ใส่พริกไปนะครับ ตอนไทยแล้ว เมื่อกี้มันกดผิดมั้ง กดผิด ใส่พริกครับ ตอนนี้ที่มันยากคือตอนแรก เพราะว่าขั้นตอนมันเสร็จแล้ว ขั้นตอนใส่พริกขั้นตอนของไทยแล้ว ใส่พริกแล้วก็หอมก็จบเลย นี่ครับ ต้มปลาค่อใหญ่ใส่มดแดงครับ ไข่นะครับ ไข่บางนี้เลย กูดหัว เบิ่งทับพี่อยู่ทับพี่หน่อยไปเลยครับ ใส่พริกเข้าไปแล้ว มันที่เข้มข้นเลยป่ะนะ ที่ผมต้องใส่พริก โอ้หอนครับ ฝนมาตกเลยชุมแพอะไรพี่น้องเลย ชิมกัน อืมโอเคครับบัดนี้ สุดยอด เบิ่งใส่นะครับพุงมัน อื้อหือ น่ากินบ่พี่น้อง ต้มเตาถ่านน้ำหอม นี่ใส่ใบกะเพราครับ ใบกะเพรากับต้นหอม สุดท้าย นี่ครับเรียบร้อย หอมครับ หอมใบกะเพราปลา อยู่บ้านนอกนี่ไม่ต้องซื้ออย่างไรครับ หาเองจากธรรมชาติโดยตรงเลย นะครับ โอเคครับขั้นตอน นี่ก็เสร็จแล้วครับ หอมใบกะเพรา แซ่บเลย อันนี้ที่เฮ็ดเป็นคลิปสองนะครับเนี่ยสองนาทีกว่า โอเคครับ เบิ่งเราชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้บ่าวไทบ้านคนชุมแพนะครับ ผู้ใดกดแล้วขอบคุณหลายๆครับ วันนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ